สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้นะคะเราพามาชมแปลงหรือมารีวิวแปลงกันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกค่ะว่าน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าวตัวสำคัญอีกอย่างหนึ่งของประเทศเราเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นข้าวเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีอาหารอร่อยในการกินหลายๆขั้นเนี่ยกินซีเรียลหรือกินข้าวพองไปเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำมาจากข้าวชนิดไหน วันนี้นะคะเราพามาบอกได้เลยค่ะว่าข้าวชนิดนี้ไปทำซีเรียลแล้วข้าวพองอร่อยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาให้มาดูใกล้ๆนะคะ ต้องบอกค่ะว่าข้าวเนี่ยสวยมาก คืออันนี้เป็นแปลงปักดำนะคะ เป็นแปลงข้าวพันธุ์ ต้องบอกค่ะว่าน้องเนี่ยชื่อข้าวกข แปดหนึ่งนะคะ เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง เป็นข้าวเจ้าอะมิโลสของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบเขาเรียกว่าขนาดกลางค่อนข้างออกแข็งนิดนึง ก็จะไม่แข็งมาก แล้วลำต้นของเขาเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนนะคะ อายุของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกวันถึงหนึ่งร้อยเก้าวัน ลำต้นเนี่ยทรงกอทรงกอตั้ง ใบธงตั้ง มีคอข้าวมีคอรวงนะคะ แต่ข้าวเขาจะเป็นข้าวขนาดกลาง ขนาดกลางยังไงต้องบอกค่ะ ขนาดกลางที่เราเรียกอาจจะเป็นเมล็ดสั้นก็ได้ อาจจะเป็นข้าวขนาดกลาง แต่ว่าทางทางวิชาการเนี่ยจะเรียกว่าเป็นข้าวข้าวขนาดขนาดกลางนะคะ ในการทำต้องบอกค่ะว่าข้าวตัวนี้เป็นข้าวที่ทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่เราได้จับกลุ่มในของบริษัทต้องบอกนะคะว่าของบริษัทที่นำไปทำซีเรียลหรือข้าวพองที่นำมาให้พวกเราได้รับประทานกันณวันนี้นะคะ อันนี้เราก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยคนบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะนึกถึงแบบเฮ้ยทำไมเราเรากินข้าวพองแล้วข้าวชนิดนี้คืออะไรเป็นข้าวกขแปดหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้รับทราบแล้วค่ะว่าข้าวกขแปดหนึ่งเนี่ยเป็นข้าวที่มีสารอาหารพอสมควร สามารถไปทำอาหารออกมาอร่อยให้กับเราทานกันได้นะคะ วันนี้เราก็พามาชมและแปลงรีวิว เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆนะคะ ว่าลำต้นโดยทั่วไปเป็นเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปนี่ค่ะ เห็นไหมคะใบธงตั้งนะคะ ลักษณะรวงจะเป็นลักษณะแบบนี้เมล็ดกลางค่ะ ทรงกอตั้ง ต้นลำต้นแข็งมากเลยนะคะ จะไม่เขาเรียกว่าเจอฝนเจออะไรก็แล้วแต่เจอพายุมาก็ไม่เคยล้มเลย แต่ต้องบอกค่ะว่าข้าวนี้เป็นข้าวเฉพาะกลุ่มนะคะ ศึกษา ศึกษาให้ดีแล้วก็สอบถามว่า เอ๊ะ ถ้าสงสัยแถวบ้านเรามีกลุ่มไหม เราสามารถโทรมาสอบถามกันได้หรือ หรือถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วถ้ายังไงวันนี้ถ้ามีแปลงไหนที่น่าสนใจ เราจะพาไปรีวิวต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ